สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ผมไปรับรถ MU-X นะครับ ปี 2020 ดูสภาพครับสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ นะเดิมๆเลยครับ ภายในสวยเบาะสวยนะลูกค้า รถวิ่ง 80,000 โลแท้นะลูกคันนี้ ปี 2020 ลูกค้าคนใดสนใจถ้ารักก็ทักมาครับ 0906247414 นะลูกค้าคันนี้ไม่โฟนะ คันนี้ไม่โฟ เดิมทุกชิ้นคันนี้ เดี๋ยวลูกค้าดูเร็วๆนะเพราะว่า เดิมทุกชิ้นครับคันนี้ เดิมทุกชิ้นหมดลูกค้า นะ รถสวยพร้อมใช้ลูกค้าคันนี้เดิมๆนะครับ เพิ่งได้มาเลย 965,000 บาทลูกค้า นะลูกค้าคนใดสนใจถ้ารักชอบก็ทักมาครับคันนี้ 0906247414 รถสวยพร้อมใช้แม็กโรงงานนะลูกค้าคันนี้ยางใหม่4เส้น นะรถปี 2020 รถจอดที่รถบ้านเฮง2ถนนกระลาประพฤกษ์บางแคตัวนี้เป็น นะประตูไฟฟ้าเนี่ยข้างหลังฮะ ฝาหลังเป็นไฟฟ้านะลูกค้า มีเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์หน้า2อันนะตัวนี้ นะเดิมๆลูกค้ารถสวยพร้อมใช้นะ MU-X ตัวนี้ MU-X เนี่ย นะดูเซ็นเซอร์ข้างหน้านะ เซ็นเซอร์จับ นะการออกนอกเส้นทางเนี่ยสวยนะลูกค้าคันนี้ลูกค้าคนใดสนใจก็ทักนะครับ 0906247414 นะครับ อาลีครับสลามอะลัยกุมครับผมคันนี้วิ่ง 80,000 โลแท้ลูกค้ารถไม่น้อยจริงนะยางใหม่4เส้นรถเดิมๆนะเครื่อง 3,000 นะลูกค้ารถสวยมากเลย ลูกค้าคนใดอยากจะมาดูก็มาดูที่รถบ้านเฮง2นะครับถนนกลาประพฤกษ์บางแค ถ้ามาก็ add ไลน์มาได้ครับเบอร์นี้ครับ 0906247414 ฝากด้วยครับลูกค้าสวัสดีครับ ถ้ารักก็ชอบก็ทักมานะครับ สวัสดีครับ